อ่ะพี่หยิ่น-วอร์จ๋ายังไงจ๋าคนรักรุ่น
ครับ
ก็รุ่นพี่
พี่ของเรา
อ่ะยังไงครับ
อ่า
อ่า
ใกล้จะ on air แล้ว
ใกล้จะ on air แล้วไหม
ใกล้จะ on air แล้ว
ก็อย่างที่ผมบอกไปใน Twitter
คือ
ว่าว่าจะ on air
เดือนวัน
อ่ะยังไง
ใช่ที่ผมบอกว่าจะ on air เดือนเดือนหน้าซึ่ง
นั่นหมายถึงกลรักรุ่นพี่
ยินอย่างอยู่แล้วมันเอออาทิตย์หน้าซึ่งผมพูดไม่จริงนะใครรอก็ก็แล้วแต่คุณก็ได้
เออเขารอนะพี่หยิ่น
<laughs> ผมพูดไปงั้นแหละถ้าเกิดแบบใครไม่เชื่อหาผมโป๊ะก็ก็รอดูครับ
เออคืออันนั้นมันเป็นการหลุด
ก็รอดูได้
spoil ออกมาหรืออะไรยังไงพี่หยิ่น
ไม่หลุดครับ
ก็บอกเลย
ก็ใช่ก็ผมก็บอกแต่ว่ามันไม่จริงไม่จริงก็อีกเรื่อง
อ้าว
อ่า
<laughs> ก็เป็นลุ้นเอา
เออ
แต่แฟนๆก็รอติดตามเหมือนเดิมเนาะ
เออแฟนรอติดตาม
ถือว่ามันก็มีความสุขนะที่แบบเฮ้ยเราพิมพ์ไปเล่นๆแล้วแฟนๆก็อ่ะสนใจขึ้นมาอะไรเงี้ย
เออ เอาสรุปคือเล่นเหรอหรือไงหรือว่าจริง
อ่ะไม่รู้ไม่รู้
<laughs>
ไปลุ้นอย่างนี้เหรอ
เออ
รุ่น teaser ยังไม่มาแล้วเลยหมอน
โอ้ยตายแล้วคือยังไงเรื่องนี้หลายคน
เออ
เออ
ก็แบบลุ้นแบบอยากดูรอดูกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่หยิ่น
ใช่
อืมอย่าว่าแต่แฟนๆเลยผมก็อยากดูเหมือนกัน
บอก
เออ
ครับ
นั่นแหละฮะ
พี่บอลยังไง
ผมผมตรวจเทปมาแล้วแหละ
เออ
ไม่พูดดีกว่า
อย่าพูดอย่าพูดเยอะอันนี้
เอาจริง อย่าพูดเยอะ
ข้อมูลอยู่ในมือ
ใช่อยู่ในมือ
แต่ผมไม่ได้ตรวจไง
เออ
เพราะถ้าตรวจเดี๋ยวมันจะมากกว่านี้
เออ
เออ
เดี๋ยวผมจะพูดอะไรไปมากกว่านี้เพราะฉะนั้นผมอยากดู
ตรวจ ตรวจไปแล้วมันมันมีฉากที่แบบเอ้ยแฟนๆรอกันอย่างนี้
จะได้เห็นไหม
ได้เห็นไหม
รออยู่แล้วนี่คุณเห็นสยามพารากอนไหมมันมีฉากหนึ่งผมปีนตึกอ่ะแล้วก็
ไม่ใช่แล้วลูก
เออ
อ๋อคนละเรื่องเหรอ
ฉากแบบจิ้นฟินฟินอะไรอย่างเนี้ยหลายคนแบบรอ
จริงเออ
แบบจิกหมอนอย่างเงี้ยค่ะ
ลุ้นรอดูเออจิกหมอน
อืมก็รอดูดีกว่าครับ
เออ
ผมดูแล้วผมรู้สึกว่าว้าว
เอออ่า
ว้าว
อ๋อ
ไม่พูดเยอะเหรอ
คือถ้าเกิดพูดนิดนึงก็คือรู้เลย
ไม่ รู้เลย
เออ
เออ
อ่ะได้
เป็นไงบ้างแบบแฟนๆแบบรอชมเรื่องนี้แบบที่สุดอะไรอย่างเงี้ยยังรอเฝ้ารอกันอยู่
อืม
ก็ก็ดีใจผมใช้คำว่าดีใจมากเลยเพราะว่าถ้าเกิดแบบนับตามจริงๆแล้วเราสองคนนะอ่ะแทบจะไม่มีผลงานเลยในระยะเวลาเป็นปีแต่ก็ยังคงมีงานแล้วมีแฟนๆ
ครับ
support อยู่อะไรเงี้ยก็มีหลุดไปบ้างนิดหน่อยแต่ก็นั่นแหละฮะเอาไว้ถึงเวลา on air แล้วก็กลับมารวมตัวกันได้นะครับยินดีต้อนรับ
เออ
เอออ่ะพี่หยินเดี๋ยวขออนุญาตถาม
พี่ยินถาม นิดนึงเออแอบ
เรื่องเรื่องเรื่องสักไปแอบไปไปส่องมาล่าสุด
ล่าสุด อ่า
ร่างอะไรนะครับ
อ่า
ใช่ไหมสักใช่ไหม
ที่สักใช่ไหมเออ
ขี้ขี้ใครอะอะไรนะ
ฮะ
สัก
สักใช่รอยสัก
สักจ้ะ
อ๋อ
เออ
ไม่มีผมว่าเอา
อ๋
ฮะ
ใช่
อ
เอาดูไหมล่ะดูได้ไม่มี
ดูดูไหม
ดูค่ะดูดู
ไม่มี
อ๋อเหรอ
ไม่มีไม่มี
อ๋อ
เป็นแทเป็นแททูธรรมดาเนาะ
อ่ะแทททูธรรมดา
เป็นเป็นนะตูวาดเอาเราก็แบบอยากให้มันอ่ะลองดู
เออ
นี่ไงก็ไปสักมาตั้งเยอะ
เออ
เออ
ที่ที่จริงหลายคนก็เออมีความคิดไหม
มีความคิดอยากจะสักไหมเออพอเห็น
อะไรนะครับ
มีความคิดอยากจะสักไหม
มีความอยากจะสักไหม
เอาจริงๆก็ก็ก็มีคิดแต่ว่าเดี๋ยวดีกว่า
อืม อ่า
เผื่อเราไม่รู้ condition งานมันจะแบบเอ้ยเผื่อมีรอยสักแล้วไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ
อ่า
save ไปก่อน
เออก็เดี๋ยวนี้ถ้าเกิดว่าอยากทำแบบมันก็สามารถติดเป็นแท
ใช่
พูดได้
ททูได้เนาะ
อ่าใช่มัน tattoo ได้ไงมันก็แบบง่าย
เออ มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่ในตัวเลขนั้นไหมในตัวเลขโรมันอ่ะ
หรืออะไรไหมเหมือนเป็นตัวเลขอัน โรมัน
ๆมี
เออ
คืออะไรพี่หยิน
คือ ผมอ่ะเป็นตอนมันเป็นเลขไอ้นี่มันเป็นเลขวันเปิดขาย แต่ว่าผมไม่รู้ ผมมาลงตอนมันขายไปแล้วไง เออก็ไม่มีแล้วทำเพื่ออะไรไม่รู้
เออ
ตอนนั้น
อืมหลายหลายคนก็ไปหาว่าเอ๊ะมันแปล
ใช่
มันแปลว่าอะไรมีคนถาม
ว่าอะไร อ่า
อ๋อแล้วเขาแปลว่าอะไรบ้างครับในนี้
เออก็เป็นวันวันนั้นแหละ
ที่ลองไปดูมันเป็นเหมือนวันเดือนปีตัวเลขอ่ะ
วันเดือนปีใช่ครับเป็นวันเดือนปี
เออ
แล้วเหมือนผมจะเขียนเลขผิดด้วยนะประเด็น
ผิด
มีผิด
<laughs> ผิดผิด
ผิดผิดแบบคนละ
ใช่มันสลับ
ผิดน่าจะเป็นพ
วันกับ
หลังวัดใช่พศ
ศใช่ไหมเออ
เป็นไงล่ะเห็นไหมล่ะ
อ่า
ใช่
เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เรา
เออคือจะไงพอแบบว่ามัน
ถ้าคนเรา
จะสักหรือไม่สักแล้วแบบแฟนๆเข้าไปถามกันอย่างเงี้ยพี่พี่หยิ่น
อืม
ไม่ต่างไม่ต่างไม่มีอะไรหรอกครับ
เออ
อ๋อ
ก็คือเป็นตัวสร้อยที่เราใส่ใช่ไหมตอนนั้นปะ
ใช่ครับ
เออก็แหละ
คืออย่างแขนซ้าย
อ่า
สักทรงอะไรนะ
แขนขวา
สักราชสีห์ เล่นไม่จบด้วยแล้วก็ชงมา
พี่วามีเห็นแล้วยังไงถ้าแบบเออพี่หยินเขาอยากจะสักขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยยัง
อืม
ผมว่ามันน้อยไป
ไงบ้างเรา ฮะ
หน่อย
น้อยไปสักน้อยไปจริงๆต้องแบบ
เออ
อ๋อ
ไล่มาตั้งแต่
เป็นพังเลยเหรอลูกจะให้พี่เขาเป็นพังเลยเหรอ
ผมมายืนสัมภาษณ์กับคุณแต่เขาร้องไห้กันหมดเลยนะ
เออ เออแต่ของเรายังมีไหมยังจะแบบเออคิดเทรนคิดสักคิดอะไรไหมพี่วอ
ของเรามีมีแบบเออ
เพราะเอาจริงๆก็ก็มีครับ แต่ว่า กลัวกลัวเจ็บ ก็เลย
บทเจ็บอีกจ้า
ลองคิดไม่ถ้าเกิดสักอะผมเป็นคนคิดที่คิดว่า มันต้องมีอะไรที่ถูกใจในชีวิตเราจริงๆอะ
อ่า
อืม
เพราะว่ามันรอยสักมันอยู่ตลอดไปครับ
อืมอืม
เราก็ต้องคิดว่ามีอะไรที่มันสื่อถึงความเป็นเราหรือว่า อะไรที่เราชอบ
เออ
ก็สักถึงแทนความเป็นตัวเราอะไรเงี้ยครับ
อ่ะมาที่แบบผลงานเพลงของเราหน่อยเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ผลงานเพลงบ้าง
โอ้ก็ เท่าไหร่นะครับกี่ กี่วิวแล้ว
กี่เดือนแล้วนะเอาแฟนๆกี่เดือนแล้วนะ
กี่
เจ็ดสิบล้าน
เจ็ดสิบล้านแล้วเหรอเฮ้ยไม่ได้ทำ
ผมนั่งดูเมื่อเช้า
เฮ้ย
How you like that
ก็ดีดีผมผมผมดีใจครับที่ที่ทุกคนชอบแล้วก็ฟังแล้วก็แบบวิเคราะห์ตามอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูแล้วพอผลงานออกมามันก็รู้สึกดีใจตรงที่ว่าเออตอนนั้นก็เหนื่อยในการถ่ายเนี่ยอะไรพอผลลัพธ์มันออกมาดีแล้วก็คุณภาพมันดีภาพสวยอย่างเงี้ยก็ก็ดีใจครับดีใจ
plan plan ต่อไปเลยหรือมีอะไรไหมครับต่อไปเลยไหมซิงเกิลต่อไปหรืออะไร
ก็จะมีอยู่ในอนาคตครับมีอยู่ครับก็รอติดตามนะครับ
ครับ เออ
ก็เป็นเพลงพวก ซีรีส์ก็ร้องครับเพลงครับผมก็
อืม
อืม
ก็รอติดตาม
อ่ะ
เขียนเขียนเพลงเองด้วยไหมในซีรีส์
แต่งเองอะไรเขียนเอง
เออ
แต่งไม่จบครับตอนนี้แต่งอยู่ยังไม่จบ
ยังไม่จบอ่า
ชื่อเพลงว่าฉัน
เนื้อเพลงอะ
เนื้อเพลงประมาณ
ผมฉัน เนี่ยผมแต่ง
คำเดียว
แค่นี้คำเดียวเลยโดดโดด
ได้แค่นี้ใช่ใช่ประประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้ประมาณนี้
อ่า
เอออ่ะ
ก็ได้ฟังกัน
อยากให้ฝากถึงแบบแฟนแฟนคงแฟนคลับของคู่เราครับ yinwar หน่อยจ้า
ครับก็ รออีกอึดใจนะครับรอติดตามซีรีส์แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ยังสนับสนุนพวกเราให้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ขอบคุณวันนี้มากๆครับที่ทุกคนมาแล้วก็ทั้งในจอแล้วก็ทั้งนอกจอนะครับ
จ้าอ่ะ
ขอบคุณมากจริงๆครับช่วงนี้ก็ ระวังโดนแดดเยอะนะครับอันตราย
อ่ะ
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ yinwar ครับ